การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ จัดโครงการ Road Map to Strong Grid เพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้ายกระดับมาตรฐานและปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง ปลอดภัยครอบคลุมทุกพื้นที่ให้สามารถเทียบเคียงประเทศชั้นนำ โดยโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งประชาชนกว่า สี่ร้อย หลังคาเรือนจาก ห้า ชุมชน จะได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนสายในครั้งนี้ ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดยะลาได้ปลูกพืชเศรษฐกิจและอยู่ใกล้แนวสายไฟ จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องและสายไฟฟ้ายังเป็นสายเปลือย เพราะได้มีการติดตั้งใช้งานมาเป็นระยะเวลานาน ทั้งนี้ พี อี เอ จะทำการปรับปรุงระบบจำหน่าย และเปลี่ยนสายเปลือยเป็นสายเคเบิลอากาศ ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และความมั่นคงในการจ่ายไฟ ลดไฟดับและป้องกันกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ที่เกิดจากสาเหตุต้นไม้และสัตว์ แต่ระบบจำหน่ายแรงสูงลดน้อยลง ผู้ใช้ไฟฟ้าจะได้ใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย